สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมกันนะคะ สถานที่แรกเลยนะคะ เรามาถึงอำเภอนาหว้าก็ต้องนึกถึงพระธาตุประสิทธิ์ประชานุเคราะห์นะคะ วันนี้เราก็เลยมาไหว้สักการะพระธาตุประสิทธิ์สำหรับใครที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลที่อยากจะมาไหว้ก็แวะมาได้นะคะ สถานที่ต่อไปเพื่อนเราได้แนะนำมานะคะ คือไร่ฟาร์ม เราจะพาไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ สำหรับร้านไร่ฟาร์มนะคะ เป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟ่เล็กๆในตัวนะคะ บรรยากาศสวยมากค่ะ มีมุมถ่ายรูปมากมายนะคะ เผื่อสำหรับใครที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ และสำหรับใครที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถทักไปในเพจได้เลยค่ะ และสำหรับที่สุดท้ายนะคะ เราไม่คิดเลยว่าจะมาตรงกับวันที่เขาจัดเทศกาลของดีสีภาคของอำเภอนาหว้าค่ะ วันนี้เราก็เลยได้เดินเข้าไปดูนะคะ แต่มีของไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด สำหรับการมาเที่ยวนาหว้าก็มีสถานที่เยอะแยะ รวมถึงร้านอาหารด้วยนะคะ จบคลิปนี้ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ